สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ภูเก็ตกันนะฮะวันนี้มาหาลูกค้านะครับ วันนี้เราจะมา set up แล้วก็มาติดตั้ง MOONRIVER ให้กับลูกค้านะครับซึ่งเป็นตัว Reference นะฮะ ครับก็วันนี้นะครับก็มาถึงบ้านคุณลูกค้านะฮะก็ในระบบนะครับจะใช้ System ก็คือเริ่มจาก Go Note นะครับเป็นตัว Streaming DAC ในตัวนะฮะแล้วก็มาที่ Amp MOONRIVER รุ่น Reference นะฮะแล้วก็เข้า Dynow เลยนะฮะ Dynow นี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับจำนวนจำกัด Heritage ครับ สำหรับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งแอม MOONRIVER นะครับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อทดลองฟังได้เลยนะครับสำหรับแอม MOONRIVER นะฮะและสินค้าอื่นๆของในเครือ HiFi House Group นะฮะ ก็ทางทีมงานเรายินดีบริการทั่วประเทศนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องๆที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ